สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันค่ะ ปอกขิงเป็นแว่นๆ ตำกระเทียม รากผักชี พริกไทย ขิง ใส่ด้วยกัน นำไปผัดด้วยน้ำมันงา ถ้ามี ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เติมน้ำเปล่าครึ่งลิตร ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวสามทัพพี ซอสหอยนางรมสามทัพพี ผงชูรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วหวานสองทัพพี คนอร์หนึ่งก้อน ตั้งไฟอ่อน ให้เครื่องปรุง คนให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน เรียงขิงใส่หม้อก่อน ตามด้วยหมูสามชั้นสไลด์บาง วางสลับกับกุ้ง ตามด้วยวุ้นเส้น ราดด้วยน้ำปรุงรส โรยด้วยขิงซอย กดให้จมน้ำ ปิดฝาแล้วนำขึ้นไปตั้งไฟ ประมาณ สามสิบ นาที พลิกกุ้งขึ้นมาครั้งหนึ่ง แล้วตุ๋นต่ออีกประมาณ ห้า นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูกุ้งอบวุ้นเส้น
อ้าว
มาทางนี้เยอะแยะ
อ่ะกรรมการซ้ำ กรรมการซ้ำ
พี่เอฟครับผม
เดี๋ยวเที่ยว
หนูก็ไม่เอาข้าว
อร่อย
อะไรล่ะ
เหมือนเดิม
อืม อืมแต่พี่เรา
อืม
หมกไก่นะบอก
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อืมอืมไก่
มันไก่อยู่ไหนอ่ะ
อร่อยเหมือนเดิม
เยี่ยม มันไม่มีกระดูกแล้ว
ไม่มี เขาสับละเอียดหมดแล้ว
เพิ่งเคยกิน